สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเฮากาสีมาพอกันเพื่อนในช่วงยามมื้อเช้า นะครับมื้อนี้กับฟ้ามืดฟ้าครึ้มในช่วงยามมื้อเช้ามาขึ้นกับฝนตกลิ้นเบิดคืนนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้เฮาเสียเบิ่งเลขดับหลัก10หลักหน่วยบน นะครับเนาะสิมาเป็นแบบใดในงวดที่ผ่านมาเฮาบ่ได้ใส่นะครับสูตรหลักดับหลัก10หลักหน่วยบ่ได้ใส่ในงวดที่ผ่านมาเอาในงวดนี้นะครับเนาะเฮาสิมาเบิ่ง ในงวดที่ผ่านมานั้นดับเอาอยู่วัดสูตรเลยนะครับเนาะมีสูตรละ6ตัวนะครับเนาะสูตรละ6ตัวนะครับ แต่ว่าหลักหน่วยนี่สิมีสูตรใหม่อยู่2สูตรก็คือมันมี4สูตรเพิ่มมาอีก2เป็น6หลัก10ก็สิมี6สูตรนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิไปที่สูตร1 2 3 4 5 6เลยนะครับสำหรับดับหลัก10หลักหน่วยบนนะครับผมในงวดที่ผ่านมาเอาอยู่หมดทุกสูตรเลยนะครับสำหรับดับนะครับเนาะสูตรดับไม่มาเลยนะครับทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับเนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งนะครับว่าสิออกมาเป็นตัวใดนะครับ เราสิไปที่ หลัก10ก่อนนะครับเนาะหลัก10นะครับ ในเลขสูตรนี้เฮาก็ได้นำเสนอมาเพื่อนหลายงวดแล้วแต่ว่างวดที่ผ่านมาเฮาบ่ได้ใส่เนาะเพราะว่าเฮาพักไว้นะครับเฮาพักไว้บ่ใส่เลยงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่ามันก็บ่รู้ดอกแต่ว่าบ่ใส่นะครับเนาะเอาในงวดนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนะครับเลขในสูตรนี้ก็เดินมานะครับเนาะ35งวดนะครับเนาะ34งวดผ่านในสูตรที่1นะครับนี่เป็นสูตรที่1นะครับ ในงวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข5นะครับในหลัก10นะครับ ดับที่เลข5เลข0มานะครับ เนาะแล้วการสำหรับในงวดนี้นะครับดับไปที่เลข8นะครับดับไปที่เลข8สูตรนะครับตามนี้เลยนะครับสูตรนะครับเนาะตามนี้เลยที่เรามาร์กตำแหน่งไว้นี่เนาะนะครับ เอานะครับงวดนี้ก็ดับไปที่เลข8นะครับเฮากับคำนวณออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะสูตรที่1ดับไปที่เลข8นะครับ เนาะต่อไปนะครับสูตรที่2นะครับเนาะ สำหรับสูตรที่2นะครับเนาะก็เดินมาเท่ากันนะครับ34งวดงวดนี้เป็นงวดที่35ตำแหน่งที่เฮาประมวลผลเฮามาร์กไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในสูตรนี้ก็ได้เลขตัวเดียว นะครับได้เลขตัวเดียวนะครับดับแบบนี้เลย นะครับ34งวดนะครับผ่าน มีแผลอยู่งวดหนึ่งก็คืองวด690นะครับเราก็เดินต่อมาอีก2งวดได้เลข34งวดนี่หลุด1งวดนะครับเนาะแล้วก็เดินต่อมานะครับ2งวดนะครับล่าสุดนี่นะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็ในงวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข4นะครับในหลัก10เลข0มานะครับ สำหรับในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วดับไปที่เลข5นะครับ ดับเลข5นะครับ ในงวดนี้เนาะหลัก10นะครับหลัก10สูตรที่2เนาะ นะครับหลัก10สูตรที่2ดับ5นะครับ ต่อไปสูตรที่3นะครับ สูตรที่3ก็เดินมาเท่ากันนะครับเดินมาเท่ากัน34งวดผ่าน นะครับแล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่35ในสูตรนี้บ่หลุดเลยนะครับเดินยาวนะครับนะในสูตรที่3นี่นะครับหลัก10บน นะครับดับแล้วไม่มานะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข3นะครับเลข0มานะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วดับไปที่เลข9นะครับดับเลข9เนาะสำหรับในสูตรที่3นะครับ ดับไปที่เลข9นะครับ เนาะต่อไปนะครับสูตรที่4นะครับ สูตรนี้เรานำเสนอให้เพื่อนๆหลายงวดแล้วนะครับหลายงวดมาแล้วนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่ได้ใส่เท่านั้นนะครับเนาะ นะครับเลขทั้งหมด6สูตรนะครับในหลัก10นี่เป็นสูตรที่4นะครับเนาะเดินยาวนะครับเนาะนะครับในสูตรนี้ก็เดินยาว นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับดับไปที่เลข6นะครับเนาะ ดับไปที่เลข6ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วดับไปที่เลข2นะครับดับไปที่เลข2นะครับเนาะนะครับงวดนี้ดับ2ในสูตรที่4นะครับหลัก10บนนะครับ ดับไปที่เลข2นะครับในสูตรที่4ต่อไปนะครับสูตรที่5ก็เดินมาเท่ากัน เดินมาเท่ากันใน10บนนะครับใน10บนเดินมาเท่ากัน34งวดผ่านงวดนี้เป็นงวดที่35นะครับเดินยาวนะครับมีสะดุด1งวด116นะครับสะดุด116แล้วก็เดินต่ออีก2งวดนะครับเนาะ ทั้งหมด34งวดหลุด1งวดงวดนี้เป็นงวดที่35นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ประมวลผลออกมาแล้วดับไปที่เลข6นะครับเลข0มานะครับเนาะดับเอาอยู่แล้วก็งวดนี้ดับไปที่เลข0นะครับ ดับไปที่เลข0นะครับ การประมวลผลของเขาบางอย่างนะครับใส่หลักหน่วยครั้งที่1บวก2คงที่ก็เป็นเลขดับเลยนะครับเนาะดับไปที่เลข0นะครับ ดับไปที่เลข0ต่อไปนะครับสูตรที่6นะครับ สูตรที่6สูตรนี้นะครับ เดินยาวเลยนะครับเนาะเดินมา33งวด นะครับ33งวด34งวดเท่ากันนะครับเนาะ34งวดเท่ากัน นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ สำหรับในงวดล่าสุดนี้นะครับเนาะก็ นะครับดับไปที่เลข7นะครับดับไปที่เลข7นะครับ ดับไปที่เลข7ก็เลข7ก็ไม่มานะครับเนาะดับเอาอยู่นะครับเลข0มานะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะการประมวลผลนะครับใช้ครั้งที่4 10หน่วยครั้งที่4นะครับ10หน่วยครั้งที่4ก็คือนะครับ2 6เนาะ2บวก6นะครับก็จะเป็น8นะครับ งวดนี้ดับไปที่เลข8นะครับ งวดนี้ดับไปที่เลข8นะครับ เนาะ8นะครับดับ8ครับสูตรที่6นะครับดับ8นะครับ เลขอยู่นี่นะครับก็ดับไปที่5ตัวเลยนะครับ85920นะครับ85920นะครับ สำหรับตัวที่เหลือนะครับก็จะเหลืออยู่5ตัวเช่นเดียวกันนะครับจะเหลืออยู่5ตัวเช่นเดียวกัน นะครับตัวที่เหลือนะครับก็จะเป็น1นะครับ1 2 3 4นะครับ6 4แล้วก็6แล้วก็ ดับไปนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับเนาะ เอา2แล้วเขียนซ้ำเนาะ2ติดดับนะครับ0ติดไปแล้วเหลือ1เหลือ2ติดไปแล้วเหลือ3นะครับ4นะครับไม่ติดเนาะ4นะครับ5ติดไปแล้วเหลือ6เหลือ6นะครับเนาะ 6แล้วก็7เหลือ5ตัวนะครับ1 3 4 6 7ดับไป5ตัวเหลือ5ตัวนะครับเนาะนะครับต่อไปเฮาสิไปเบิ่ง หลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วยนะครับไปที่สูตรที่1เลยนะครับดับหลักหน่วย หลักหน่วยบนนะครับ สูตรที่1 2 3 4 5 6ในงวดนี้นะครับมีเพิ่มมา2สูตรนะครับแต่ก่อนไม่มี4เนาะ ไปที่สูตรที่1นะครับเนาะสูตรที่1นะครับในสูตรที่1นี้นะครับ การประมวลผลนะครับหลัก หน่วยบน2ครั้งหลักหน่วยล่าง3ครั้งบวก6คงที่นะครับก็จะดับตัวเดียวแบบนี้นะครับเนาะดับ ในสูตรนี้ก็มีสะดุด1งวดนะครับเนาะมีสะดุด1งวด นะครับแต่กระดับดีนะครับเนาะดับดี ไม่มาเลยนะครับเดินมาเท่ากันนะครับ34งวดคือกันนะครับเนาะนะครับงวดนี้เป็นงวดที่35นะครับ เดินมานะครับเนาะมีสะดุดก็คือ598นะครับมีสะดุด1งวด แล้วก็เดินต่อนะครับ4งวดล่าสุดนะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่ดับไปที่เลข8นะครับเลข4มานะครับเนาะเลข4มางวดนี้ดับ7นะครับดับไปที่เลข7ในสูตรที่1ในหลักหน่วยนะครับเนาะดับไปที่เลข7นะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับการประมวลผลใช้หลักหน่วยบน4ครั้งบวก1คงที่ได้เลขดับเลยนะครับเนาะได้เลขดับเลยนะครับสูตรนี้นะครับดับยาวนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับเนาะ34งวดเช่นเดียวกันนะครับหลักหน่วยบนในสูตรที่2นะครับ ดับไม่มานะครับไม่มาเลยนะครับในสูตรนี้ไม่มาเลยนะครับงวดที่ผ่านมานี่นะครับล่าสุดดับไปที่เลข3เลข4มานะครับ งวดนี้ดับ7ตัวเดิมนะครับตัวเก้ากันครับสูตรที่1เนาะดับ7นะครับซ้ำแล้วนะครับเนาะดับ7สูตรที่2 7ต่อไปนะครับสูตรที่3นะครับ สูตรที่3สูตรนี้ก็ดับยาวนะครับไม่สะดุดเลยในหลักหน่วยนะครับ การประมวลผลนะครับใช้หลัก10บน นะครับบวก หลัก10ล่าง5ครั้ง บวก8คงที่ได้เลขดับตัวเดียวนะครับดับแบบนี้เลยนะครับเนาะยาวนะครับ ดับยาวแบบนี้เลยไม่สะดุดเลยนะครับสำหรับใน หลักหน่วยนะครับสูตรที่3นี่ก็เดินดีนะครับเนาะ34งวดผ่านเลยนะครับงวดนี้เป็นงวดที่35นะครับงวดล่าสุดนี่ดับไปที่เลข7เลข4มางวดนี้ดับ3นะครับ ดับ3นะครับเนาะดับ3นะครับ ในสูตรที่3นะครับดับไปที่เลข3ต่อไปนะครับสูตรที่4นะครับนะ สูตรที่4สูตรที่4นี่นะครับเนาะ กาเดินมานะครับเนาะ25งวด เดินมาประมาณ20งวดนะครับเดิน20งวดตัวนี้ เดินมา20งวดนะครับใน สูตรที่4นะครับเดิน20งวดมีหลุด1งวดนะครับมีหลุด1งวดเอาฟ้ามืดเข้ามาอีกแล้วนะครับเนาะมีหลุด1งวดคือ690แล้วก็เดินต่ออีก2งวดนะครับงวดล่าสุดดับ0นะครับดับ0 4มาในหลักหน่วยนะครับ ดับ0 4มานะครับแล้วสำหรับในงวดนี้ดับไปที่เลข9นะครับประมวลผลออกมาแล้วดับ9นะครับในสูตรที่4 9นะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่5และ6นี่เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรที่5และสูตรที่6เป็นสูตรใหม่ ในสูตรนี้นะครับเนาะ ดับยาวนะครับไม่มีสะดุดเลยก็คือใช้หลักแสนคูณ5นะครับ หลักแสนคูณ5เลขสีดับอยู่2ตัวคือ0และ5นะครับก็จะดับแบบนี้นะครับ ดับแบบนี้เอาฟ้ามืดนะครับมืดตึ๊บเลยนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนาะ นะครับสำหรับในบรรยากาศในช่วงนี้นะครับเนาะ นะครับ เดินดับแบบนี้ในสูตรที่หานะครับเนาะ ดับยาว34งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่35ก็ดับยาวนะครับเนาะดับมาจนฮอดงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี้ดับไปที่เลข5นะครับแล้วก็เลข4มางวดนี้ดับหาเองนะครับดับ5นะครับเนาะเอาหลักแสนคูณ5 5 5 25ได้หานะครับ ได้5นะครับในสูตรที่5สูตรที่5ดับ5นะครับต่อไปสูตรที่6ในสูตรที่6นี่ก็ดับ34งวดผ่านนะครับเนาะไม่มีสะดุดเลยงวดนี้เป็นงวดที่35นะครับเดินยาวแบบนี้การประมวลผลนะครับใช่นะครับรางวัลที่1นะครับ แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยบวกกันทั้งหมดนี่เป็นเลขดับเลยนะครับเนาะดับในหลักหน่วยเฉพาะหลักหน่วยอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับในสูตรดับในสูตรนี้ดับดีนะครับเนาะไม่มาเลยนะครับ110 แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยนะครับรางวัลที่1นะครับบวกกันทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นเลขดับทันทีเลยนะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ดับไปที่เลข5บวกกันหมดสุดตัวนี้ได้หานะครับ ดับ5 4มานะครับ งวดนี้นะครับเนาะ518 504บวกกันแล้วนะครับทั้งหมดสุดตัวนี้ได้ไปที่เลข3นะครับ ได้ไปที่เลข3นะครับดับ3นะครับในสูตรที่6นะครับ ดับไปที่เลข3เพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะดับไปที่ นะครับ7 9 7 3 9 5 7 3 9 5ดับ4ตัว นะครับ7 3 9 5ดับ4ตัวนะครับเนาะดับ4ตัวดับ4ตัวก็จะเหลือ6นะครับเหลือ6ตัวก็จะเป็น0นะครับดับ4เหลือ6นะครับ0 1 2 4 6แล้วก็8จะเหลือ6ตัวนะครับ เหลือ6ตัว นะครับดับไปที่4ตัวเหลือ6ตัวนะครับตัวดับก็คือตัวที่มัน ซ้ำกันก็มีอยู่2คู่นะครับ2ตัว ก็คือ3และ7เพราะฉะนั้นดับไป4ตัว7 3 9 5เหลือ6ตัว0 1 2 4 6 8นะครับ แล้ววันที่นี้นะครับในตัวนี้ก็ดับไปที่5ตัวเลยนะครับเพราะว่าซ้ำ2ตัวก็คือ8นะครับนอกจากนั้นบอซ้ำเลยก็จะไปที่8 5 9 2 0นะครับดับไปที่5ตัวดับไปที่4ตัวดับ5เหลือ5ดับ4เหลือ6นะครับสำหรับเลขตัวนี้แล้ววันที่นี้ถ้าเอาเลขเด่นของเข้ามาเทียบนะครับเลขเด่นของเรานั้นที่เขาจับเด่นออกมานะครับเนาะ นะครับ อันนี้คือสูตรหลักนะครับ สูตรหลักที่ชนมา 3 สูตรในหลัก 10ชนมาถึง 6 ตัวนะ2 3 4 5 7 5 7 1 2 3 4 5 7 1 นะครับ เนาะ แล้วก็หลักหน่วย มีอยู่ 5 ตัว 4 6 7 9 1 เดี๋ยวเราเสียวมาเทียบนะครับ หลัก 10 และหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับหลัก 10 และหลักหน่วยตัวนี้เราเสียวมาเทียบตัวดับนะครับ ว่าสิติดไปที่ตัวใดแน่นะครับเนาะนะครับหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ2 3 4 5 7 1 คือหลัก 10 4 6 7 9 1 คือหลักหน่วยเทียบลองเบิ่งเลยนะครับ เนาะเฮาก็ได้เทียบออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับ ถ้าเทียบออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ มันก็จะชนไปที่ตัวใดบ้างนะครับเนาะนะครับ ตัวที่ไม่ติดดับมี 5 ตัวก็จะมี 3 มี 4 นะครับ แล้วก็มี 7 แล้วก็มี 1 นี่คือตัวที่ไม่ติดนะครับ 4 ตัวนะครับ ก็จะมี 3 4 7 แล้วก็ 1 4 ตัวหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยมี 4 4 ไม่ติด 6 ก็ไม่ติด 7 ติดนะครับ 7 นะครับ 9 ก็ติด 1 ไม่ติด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้เลขไปที่นะครับ 3 4 7 1 นะครับ 3 4 7 แล้วก็ 1 4 ตัวในหลัก 10 หลักหน่วยได้ 4 6 แล้วก็ 1 นะครับสำหรับตัวเด่นที่เขาจับมานะครับ ในหลัก 10 นะครับมี 2 กับ 3 ในหลักหน่วยมี 4 6 9 1 นะครับ เนาะ อันนี้คือตัวเด่นนะครับที่เขาจับมานะครับเนาะนี่คือตัวเด่น ที่จับมานะครับ ถ้าตัวที่มันเหลือนะครับ ตัวนี้เหลือหมดเลยนะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้เหลือหมดเลย นะครับ 3 ตัวนี้ก็คือ 4 6 แล้วก็ 1 นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะติด 3 ตัวเดียว 3 3 4 6 1 นะครับ ก็จะได้ 3 นะครับ ในหลัก 10 จะได้ 3 นะครับ หลัก 10 จะได้ 3 ตัวเดียว หลักหน่วยก็จะได้ 4 6 แล้วก็ 1 นะครับ ถ้าจับคู่กันนะครับ ก็จะได้ 3 4 3 6 3 1 3 คู่นะครับ 3 คู่กันจับคู่กันจะได้ 3 คู่นะครับ จะได้ 3 คู่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้เพื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่งเนาะนะครับ นะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะกะหลายแล้วเดี๋ยวเราสินะครับ มาเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาจับแต้มเราก็จับ 3 ตัวบนนะครับ แล้วก็สรุปฟันธงนะครับสำหรับเลขในชุดนี้นะครับ แต่ว่าตัวที่เราโฟกัสไปนะครับ ตัวที่เราจับเป็นรูปแบบใหม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือจับแบบใหม่คือจับแบบแต้มนะครับ แต้มตัวนี้เดินดีมากนะครับ แต้มบนนะครับ2ตัวบนนี่เดิน3สูตรนี่เดินไม่หลุดเลยนะครับ ไม่หลุดเลย34 งวดไม่หลุดนะครับ คือแต้มตัวที่เดินดีมากชนกัน3สูตรได้5กับ 7 ถ้า 5 กับ 7 นะครับ เราเรียงตัวแบบนี้นะครับ จับแบบเรานะครับเนาะแล้ววันที่นี่ครับก็จะได้เลขไปทั้งหมด 12 คู่ นะครับ 12 คู่นี่มีคู่เด่นโฟกัสก็คือ 3 2 และ 3 4 นะครับ อยู่ได้ดีนะครับเนาะมันก็จะไม่มี32มีแต่34นะครับก็จะมีคู่เดียวนี้เท่านั้นนะครับเนาะที่โฟกัสที่สุดนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเซียวไปเพียงจำนี้นะครับอันนี้ก็คือชุดสูตรเด่นนะครับเนาะสูตรเด่นสูตรดับ อันนี้สูตรดับนะครับ ดับ6สูตรดับ6สูตร นะครับเนี่ยครับเนาะ10หน่วยนะครับจับออกมาแล้ว <coughs> ได้เลขตัวเดียวคู่เดียวนะครับ3 4ตามสเต็ปโฟกัสเลยนะครับก็3กับ4ก็ไม่ติดดับในหลัก10หลักหน่วยนะครับแล้วก็เป็นเลขเด่นด้วยในสูตรของเรานะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้แอดเซียวไว้เพียงสำเนียงกับศิลานเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับโชคดีไม่ใช่ไปความกันประสบคุณสุขคนนะครับผมเอาเมื่อนี้การรุ่นเล่ากันนะครับเนาะการลงให้เพื่อนไปที่เรียบร้อยสำหรับเล่าพัฒนานะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงสำเนียงลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ